สวัสดีครับผมริวสุดหล่อเองนะ <laughs> แม่ลงตัวเองจริงเลยครับผมโอเคผมสวัสดีทุกคนด้วยนะผมริว Rivth28 นะครับก็วันนี้เรามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Pupaup นะครับ Pupaup เลยนะฮะเป็นเซิร์ฟเวอร์ แนวอะไรดีอะ <laughs> ไม่แน่ใจเนี่ยครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันฮะผมนะครับไม่ต้องมาถามผมไม่ศึกษาเลยว่านะครับเราจะศึกษาไปพร้อมกันฮะนะครับเราจะลุยไปด้วยกันนะผมเพื่อนๆครับเป็น Minecraft Version 1.8 ถึง 1.10.x เลยนะครับ YouTube ก็รอติดตามครับผม อยู่นานเป็นครอบครัวครับผมนะครับอ้าวเดี๋ยวต้อนรับโอ้โห ปูพรมแดงขอบคุณครับขอบคุณครับคนหน้าตาดีครับที่ให้คนหน้าตาดีมาครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับต้องพยักหน้าให้เขาเนี่ยโอ้ขอบคุณมากครับผมโอเค เย่เย่เย่เดี๋ยวครับโอเค ผมรายละเอียดคลิกครับมันรู้สึกเหมือน lag เนาะ แต่คอมผมกากไงประเด็นนะครับคลิกครับผมมันต้องคลิกขวาหรือคลิกซ้ายอะ ขายของ donate อ๋อเดี๋ยวมันเป็นป้ายบอกใช่ไหมโอ้โหบ้าเอ้ยนะครับนี่คืออ๋อนี่เขาเขียนบอกตรงนี้จะทิ่มตาผมอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ให้เดานะต้องเป็นแนว Survivor ครับผมแน่นอนฮะนะครับแล้วก็อาจจะมี quest ผสมเข้ามาด้วยนะครับ รับบัตรออนไลน์คลิก เยี่ยมอะไรแรกได้บ้าง ออเคสตรา <laughs> มาเป็นวงดนตรีเลยนะฮะ เปลี่ยนบัตรออนไลน์สวัสดีพวก บัตรออนไลน์ธรรมดาออนไลน์รับของเป็นบัตรเก่าหรือยังไงให้ผมเนี่ยเป็น command block ที่แบบน่ารักดูดีนะครับสวัสดีคุณพัมกินพายนั่นบิวตี้พายโอ้ยเล่นแต่ละมุกนี่ แม่นะครับไม่บ้าจริงเล่นไม่ได้ครับ Welcome เนี่ยเป็นเหมือนเป็นธงนะฮะเป็นธงนะครับ shop item go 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 let's go guy อะไรอะ ทำอะไรได้บ้างเนี่ยป้ายไม่มีอะไรเขียนเอ้ยตอนนี้แต่งตัวเท่ว่ะโอ้โหเขาชอบแอดมินเหรอ แน่นอนปุ๊บปั๊บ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  พุบพับนะครับอันนี้คือ Emerald อันละ100ครับ Diamond อันละ85ตอนนี้ผมมีเงิน0 บาทนะฮะไม่ต้องสงสัยครับนี่นะครับ อย่าถามนะว่า part นี้โอ้โหพี่มีของแค่นี้เหรอคุณริวมีของแค่นี้เหรอครับน้องริวมีของแค่นี้เหรอครับแหม ถ้าเกิดมีแค่นี้ก็ไม่ใช่ผมแล้วดิครับอันนี้ชั้น2เหรอวะอ๋อเป็นร้านขายของนะฮะ ก็สามารถนำของมาขายได้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเพชรนี่อ๋อราคาหายมาเกือบครึ่งเลยผมนะประมาณ50% 60% ได้ครับผม อ้าว เรากดขึ้นมาได้นะแต่กลับลงไม่ได้อ๋อกลับลงได้โถยบ้าเอ้ยนี่ฮะแหม สุดยอดจริงๆเลยครับผมนี่ก็คือ shop นะครับ ชั้น2อยู่ข้างบนใช่ไหมใช่ดิ ชั้น2นี่ใต้ดินก็แปลกแล้วนะครับ <laughs> VIP สามารถทับไฟล์ทับฮิวทับแฮทได้ครับ Super VIP มากกว่า VIP คือ TP แล้วก็ God ครับ ฮีโร่มากกว่า Super VIP ครับผมนะครับ เดี๋ยวเราขายของให้ตัวเองหน่อยแล้วกันนะผมสำหรับคนที่โปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะครับเอ้ยอยากจะโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ก็สามารถติดต่อผมมาได้ครับผมนะครับข้อเสียคือ คิวเยอะนะครับ <laughs> มีแต่ข้อเสียเลยนะครับผมก็ใจเย็นๆหน่อยฮะสำหรับคนที่โปรโมทครับขายปืนครับ มีอาร์เอทรง A3 มีปืนต่างๆมากมายให้ท่านผู้ชมได้เลือกใช้กันนะผมนะตั้งแต่สากกระเบือจนเรือรบเลยนะฮะ ทำไมตอนนี้รู้สึกคึกๆยังไงไม่รู้เว้ยนะครับอ๋อเดี๋ยว คือเกินไปแล้ว การบ้านโอ้โหต้องทำในคอมยังทำไม่เสร็จเลยเนี่ย การบ้านอะไรวะ จำไม่ได้ Welcome Rivth โอ้โห อลังการงานสร้าง เดี๋ยวจะมีอะไร BS นะอะไรวะ คืออะไร แบงกอกกาส เกี่ยวอะไรปะวะนะครับ โอเคผมนี่คือWelcome Rivth28 ครับ เกี่ยวกับยศครับผมเนี่ยก็อ่านไปแล้วนี่หว่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็น free item ตรงไปแจกของฟรีครับ นี่คือVIP 15 วันนะผม50 ทูครับ 30 วัน 100 ทูครับ SVIP ไม่มีถาวรนะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรผมนะเป็นถือว่าเป็นการเติมระยะยาว ฮีโร่มีถาวรมาโอ้เทพทูถาวรคนเติมเยอะสุดนะครับผมแต่ว่าอาจจะเป็นประจำเดือนก็ได้ฮะนะครับอย่าลืมใส่ผ้าอนามัยด้วย โอ้โหประจำเดือนบ้าบออะไรกันนะฮะ ทับเกตเพื่อเปิดดูวาร์ปต่างๆครับ โอ้โหเดี๋ยววาร์ปไปไหนบ้างวะเนี่ยโคตรเยอะครับผมนะฮะอ๋อมีวาร์ปไปด้วยครับผมสำหรับคนที่ขี้เกียจเดินนะครับฮาโลวีนเติมเงินคูณ3นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึง3พฤษภาคมครับผมซึ่งวันที่ผมถ่ายนี่ก็เลยมาแล้ว <laughs> นะครับเลยมาแล้วนะไอ้วันที่ผมลงน่าจะเลยมาแล้วนะฮะ มินิเกม Go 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 ครับพี่ก้องสวัสดีครับ แล้วก็แหล่งรวมความสนุกครับผมเนี่ยสามารถมาเล่นกันได้ฮะแบบว่าเอ้ยเพื่อนเพื่อนแบบว่ามีแฟนก็ได้เพื่อนก็ได้ให้ผมเนี่ยตัวเองมาเล่นมินิเกมกันเถอะเล่นอะไรสงครามเตียงนอนเนี่ย <laughs> เพนบอล Go Go เล่นได้เปล่าวะ เลเซอร์น่าเล่นอ่ะปิดปรับปรุงอยู่ครับผมนะครับใช่ปะ ติดตามเร็วๆนี้ครับแต่ว่านี้น่าจะเล่นได้ฮะแต่ว่าผมยังไม่ไปนะครับอันนี้เล่นได้ไหม Hunger Game ก็เล่นได้ครับผมแต่ว่าเราขอรีวิว spawn ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ บอกฮันเดี๋ยว รีวิวให้เสร็จก่อนนะครับเอาไว้ช่วงท้ายเลยกันนะฮะโอเค low class โอ้โหผมเป็น low class เหรอนะครับก็อาจจะดูกระตุกบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางก็ขออภัยด้วยนะฮะ free item ครับ ทอกทอก จันนะจัน104ครับ อีเวนต์ทุกวันเวลาตั้งแต่5โมงถึง3ทุ่มนะครับ แฟนเพจคลิก Channel คลิกนะครับ web shop คลิกครับ แล้วก็นี่เป็น free item ต่างๆมากมายทำไมป้ายมันยาวจังฮะโอ้ยแหลกแหลกแหลก ยาวอะไรขนาดนั้นคือมันก็ไม่ได้แหลกอะไรมากมายนะแต่ว่ามันดูเหมือนกระตุกครับผมนะฮะไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะสังเกตเห็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดิเนี่ยของจริงเลยนะครับไอ้บ้าเอ้ยแจกฟรีเพชรกันไดญาติอีกแล้ว แจกของ protect ทุก2วันครับ protect กันคนกลับบ้านนะ กันคนกันบ้านแจกของนะครับ200 บาททุกชั่วโมงครับนี่โอ้สุดยอด คิด ซื้อดีไหมไม่เอาครับผมเรามีของใน Ender Chest อยู่แล้วครับ แอดมินน่าจะนำ Ender Chest มาวางตรงนี้นะครับจะได้แบบว่า โดของไม่ได้ครับเอาแอปเปิลมาหน่อยดีกว่าฮะ รับมาฮะเยี่ยม เราไปเปิดกล่อง Ender Chest ก่อนดีกว่าฮะว่าแอดมินเนี่ยให้อะไรเราบ้างครับ ซ่อมของแพงจังวะอะไรอะ อ๋อรับ EXP ฟรีนะครับผม เดี๋ยว Ender Chest Ender Chest ทำไมมันตามหายากเย็นอะไรขนาดนี้ครับทางด้านหน้าเราก็จะเป็น warp zone ครับปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บเนี่ยเพื่อเปิด ดูข้อมูลต่างๆครับ เดี๋ยวเขียนผิดอ่ะ PUP เดี๋ยวเขียนผิดหรือยังไงวะ PUPAUP ไม่ได้ช่างมันครับสำหรับใครอยากเล่นวาร์ป PB ผมยังไม่เล่นฮะ PB เล่นอะไรตอนนี้เล่น Minecraft ก่อนครับ แต่ละมุกนี่มันปัญญาอ่อนสิ้นดีเลยนะครับทำไมผมใช้คำสั่งไม่ได้วะ ทำไมอ่ะ ทำไมกันนะครับโอเคไม่เป็นไร Fishing Rod ตกปลาได้ฮะจะตกบนนั้นได้ไหม เท่ว่ะเฮ้ย เท่ว่ะเฮ้ย ตกได้ปะวะโอ้ไม่ได้อ่ะโอ้แม่ง โอ้ยนะครับโอเคผมนะครับผมอยากจะถามคุณผู้ชมว่า ยังไงดีอ่ะ100,000 sub นี่ไม่เอาเดี๋ยวไม่ถาม100,000 sub แล้วเบื่อถามบ่อยแล้วครับ อยากให้ท่านผู้ชมทายเล่นดีกว่าผมว่าผมสูงเท่าไหร่ครับนะให้ทายนะครับตั้งแต่150ถึง190แล้วผมไม่ทายผมสำหรับคนที่ทายถูกก็จะไม่มีอะไรให้นะ <laughs> เล่นๆนี่ผมถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมเล่นๆนะฮะซึ่งกิจกรรมนี้ก็ไม่มีส้งติงอะไรเลยครับผมเนี่ย <laughs> คอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อยครับผมเพื่อนๆครับนะฮะถือว่าเราดูกันมานานเว้ยนะครับก็บางคนนี่ก็ดูผมมานานนะผมสำหรับคนที่เพิ่งเคยเข้ามาดูฮะอย่าลืมกดไลค์ไปด้วยครับ วาร์ปโกโก้ครับนะฮะมาดูครับด้านในมีอะไรบ้างฮะ อันนี้ก็เป็น room event นะครับ event คลิกครับไม่ไปสร้างบ้าน2สร้างบ้าน3ไม่เอาฮะ วาร์ป PVP ครับ อย่าเพิ่งไปเลยนะฮะแมรี่ไปแต่งงานล่ะ ไปผมมันจะเล่น Minecraft ด้วยผม วาร์ปตีบอสเอ้ยตีบอสเดี๋ยวเราค่อยไปดีดีครับวาร์ปฆ่ามอนครับฆ่ามอน1ฆ่ามอน2ฮะ ทำไมมอน2น่าจะเป็น monster นะ fuck เดี๋ยวเราไปหา Ender Chest ก่อนครับ Ender Chest อยู่ไหนนะ ผมเป็นนักเดินทางคนหนึ่งที่ใส่แจ็คเก็ตหนังควายนะครับแล้วก็กางเกงยีนที่ดูดีมีออร่า แหล่งรวมความสนุกครับผมนะครับซึ่งเดี๋ยวผมขอไปหา Ender Chest ก่อนนะครับแม่งตรงนี้ก็ไม่มีอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยว ลืมอ่านกฎของเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าครับอาจจะเป็นไปได้ครับโอเค กฎของเซิร์ฟเวอร์ก็ห้าม mod ทุกชนิด ห้ามหยาบในเซิร์ฟห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่นๆแอดมินและ staff จะไม่ขอรหัสผู้เล่นนะครับโอ้โหมาเป็นเกมออนไลน์เลยห้ามปั๊มของต่างๆครับห้ามเกรียนผู้เล่นจนฟ้องแอดมินนะฮะ <laughs> เกรียนเล็กน้อยนี่เกรียนได้เหรอไอ้บ้าเอ้ยนี่ครับมาไซโน โหเดี๋ยวอะไรบ้างวะ เอาของกาเก็บไปก่อนเลยครับนี่ฮะ diamond อันนี้อะไรอะ บัตรออนไลน์ครับ อ๋ออย่างนี้นี่เองครับ เราเก็บไปก่อนฮะ มีอะไรบ้างวะ People Armor อ๋อนี่เป็น quest นะครับผมเป็นแบบว่าสลับไว้ทำ quest นะครับผมซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้ก็มี quest แน่นอนครับ Super Hack 5นะครับระดับเต็มเลยนะฮะก็สามารถนำไปขุดกันได้ครับ Super Hoe ครับแล้วก็ อันนี้เป็นธนูไว้ใช้ยิงครับ อันนี้ไว้ใช้ตีเปล่าวะ ขวานที่ถูกสร้างขึ้นโดยรวบรวมช่างทั้งหมดในประเทศสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในสงครามคือเอาไว้ตีใช่ไหม นะครับช่างมันเถอะครับ ของในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ไม่ได้เวอร์จนเกินไปให้ผมถือว่ายังโอเคในระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าของกลินเกียร์นี่แม่งมีแน่นอนเว้ยนะครับเช่นอันนี้ อะไรวะคาถาแห่งไฟผมลองคลิกขวาครับ ดีนะคลิกขวาไม่ได้แต่ตีได้ใช่ไหม ตีได้ป่าวะ โอ้โหดูไก่ไฟไหม้เลยฮะไฟไหม้ไก่ไฟไหม้เลยครับ มันบวกอะไรบ้างวะเมื่อใช้โจมตีจะติดไฟเป็นเวลา7วิเมื่อถือจะได้รับความสามารถ speed ขั้นที่2ครับ เมื่อถือจะได้รับความสามารถ Fire Resistance นะครับ Resistance ครับ ขั้นที่2ครับอันนี้ คาถาน้ำแข็งจะบอกคลิกขวาได้ เฮ้ยดีไม่ได้ครับผมตีน่าจะแข็งนะน่าจะเดินไม่ได้ อ๋อจะ slow นะครับ ก็วิ่งไวครับผมแล้วก็ดำน้ำได้นะฮะเยี่ยมอันนี้ล่ะ มันบังบ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องถือนี้ไว้ก่อนครับ อุ้ยหล่นเปล่าวะไม่หล่นนะจะหล่นนะ ไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาโอเคครับผม Dark Soul มันบวกอันนี้อีกแล้วอ่ะแม่งมองไม่เห็นเลยครับ <laughs> อันนี้นะ อันนี้ล่ะโอเคได้ครับผมอันนี้ก็อาวุธของผู้คุมกฎครับจากโลกที่3ผมนะครับโหดที่สุดใน3โลกเลยอาวุธนี้นะครับผมโม้ไปงั้นแหละนะครับ เมื่อถือจะได้รับความสามารถ speed damage resistance นะครับ invisible เอ้ย invisibility นะครับถ้าเกิดผมอ่านผิดนี่ขอโทษนะครับขอโทษงามๆเลยเพราะว่าผมยอมรับว่าผมไม่ฉลาดผมก็พยายามฝึกอยู่ในทุกๆวันนะครับผมนะฮะก็บอกแม่งว่าไม่รู้กี่คลิปเลยฮะอ่านผิดแม่งเกือบทุกคลิปเลยนะครับ โอเค เราจะไปทำ quest ตรงไหนดีครับผมนะครับจริงๆก็ถามอย่างนั้นนะผมไม่รู้ครับ ซัมโบอาซีนะครับผมเอา เราขอโทษนะเพื่อนนะฮะเอ้ยมันไม่ใช่เพื่อนเรามันเป็นซอมบี้ mailbox market อาว่าแล้วว่าผมก็จะมีคนทำ quest แล้วก็เอาของมาขายหรือว่ามันเป็นของแจกวะ status ก็เหมือนกันเลยนะ status นี่เหมือนกันเลยครับผมน่าจะเป็นของแจกนะครับผมคิดว่านะครับดูดิแม่งขายกันละนาวเลยทำไม ตายไปน้องชายนะครับก็วิธีการซื้อก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับก็คลิกขวา2ครั้งครับ ซื้อเลยดีอะ100 บาทซื้อก็ได้อะ อะไรไม่รู้ผมซื้อไปก่อนแล้วก็กดคลิกที่เมลครับนะฮะวิธีการขายก็ นี่ครับ Market นะครับ แล้วก็ Create นะครับแล้วก็ตามด้วยราคาป่าวะ ราคาแล้วก็จำนวนของไหม ใช่ เดี๋ยวเราขายอีก2อันดิ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เลยฮะ คาถาแห่งไฟ God Doom Bow God Doom Bow อะไรอะฉายาเหรอ เพศอะไรอะ เพศหญิงเหรอครับ อ๋อมีเพศให้เลือกครับมีเพศชายเพศหญิงครับเพศทอมเพศเกย์เลสเบี้ยนเป็นตุ๊ดเป็นตุ๊ดนะฮะเราเล่นเป็นชาย โอ้เป็นตุ๊ดไม่ได้ครับผมอันนี้อะไรอะ โอ้โหเดี๋ยว อันนี้ยังเลือกฟรีครับผมแต่ว่าอันนี้จะเสียตังค์แล้วครับผมซึ่งผมมี100 เดียวเองฮะ ดีเทสที่8เด็กน้อยอันนี้ก็เลือกฟรีไว้เด็กช่างเราเป็นเด็กอะไรเดียน่ารักสายหื่นสายโหดไม่โสดโสดสายย่อเด็กน้อย เด็กเนิร์ด เราเป็นคนน่ารักความน่ารักของมันของเรานั้นมันเด้งโดดวิธีเปลี่ยน skin นะผมซึ่งผมไม่เปลี่ยนครับเว็บเติมเงินฮะ เฟิร์ฟอันนี้อะไรครับผมเนี่ยครับ อ๋อเป็นสัตว์เลี้ยงครับผมเนี่ยครับ 90 point ฮะก็จะมีเงินในเกมด้วยครับผมแล้วก็จะมีเงินนอกเกมด้วยผมนะครับก็พวกทูมันนงทูมันนี่อะไรทำนองนี้ครับคำสั่งทีมครับ คำสั่งสัตว์เลี้ยงฮะแล้วก็คำสั่ง protect ครับผมนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ก็กดหยุดคลิปตรงนี้ได้เลยฮะ1 2 3อ่ะ1 2 3อ่ะ1 2 3โยโยโอเค quest zone ครับผมโอ้ แม่เซิร์ฟเวอร์นี้มีรูปภาพอย่างนี้ก็เข้าใจง่ายนะฮะแม่ภาษาไทยของเรานะครับ ดีก็เขียนป้ายเล็กๆเนาะอยากให้แอดมินปรับ quest อะไรนะครับบอกชื่อ quest และรายละเอียดที่จะให้แก้ครับผมเช่น โหแอดแม่งโคตรยากเลยอะยากแสดเลยครับผมเปลี่ยนหน่อยดิแอดมินนะครับก็เขียนแล้วก็ใส่ลงไปในนี้ได้เลยครับผมเช่น ให้อะไรแอดมินดีวะ <laughs> ไม่ให้ดีกว่านะครับงกนะครับแอดมินก็เพิ่งให้ผมมาเนี่ย นี่ quest เลยวะ โอ้ quest เป็นใช้ได้เลยครับ quest แนะนำครับ แล้วที่แอดมินให้เรามานี่คือ quest เลยวะ People Armor นะครับเดี๋ยว มันต้องมี quest อะไรสักอย่างครับผม เดี๋ยวผมขอลองมองหาก่อนนะฮะ quest อันนี้ไม่น่าจะเป็นส่วนผสมของ quest นะครับ King Armor Part หรือว่ามันเป็นส่วนผสมของอะไรวะ เดี๋ยวนะ ผมต้องเอ้ยโอ้โหดีมันทิ้งของไม่ได้ทั้งนั้นซวยไปเลยฮะ <laughs> โดยแอดมินตบเกลียนแตกแน่นอนนะผมนะครับ อันนี้เหรอเอ้ยใช่ ใช่แน่นอน เนี่ย King Armor ครับผมซึ่งเราต้องนำชุดเกราะนี้มาครับ Christ Chest Plate ครับ ซึ่งหาจากไหนอ๋อเพชรอันนี้มาสองอันนี้ครับจะได้ King นี่มา ฟึบต้องหาหมวกนี้ด้วยซึ่งเราต้องทำ quest อันนั้นก่อนฮะ ซึ่ง quest อันนั้นถามผมว่าเอาจากไหนครับ ผมก็ไม่ทราบนะ <laughs> เดี๋ยวผมขอหากันฮะ เดี๋ยวนะ ชุดเกราะ มารับจากตรงไหนวะ แป๊บหนึ่งนะครับเหลือเนี้ยใช่ไหม เดี๋ยวผมขอมองหาท่านผู้ชมก่อนนะฮะแป๊บหนึ่งครับวันนี้เขาอาสานำให้เราเว้ยโอเคเราตามเขาไปครับ นี่ผมต้องถามเขาเลยฮะเดี๋ยวตรงมานี่ครับผมนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมานี่ อยู่ตรงนี้ทำไมครับฆ่าบอสครับ แล้วเดี๋ยว ทางไหนครับเอาไปไหนวะคือเราต้องตามเขาไปใช่ไหม free item เราตามเขามาครับผมเขาบอกให้เราไปฆ่าบอสครับ คืออะไรวะ คือนี่คือให้เราตามใช่ไหมบอกหน่อยนะครับ free item ครับหรือว่ารับที่นี่ได้ อย่าบอกนะ อะไรอะ อะไรอะ เดี๋ยวนี่คืออ้าว what ต้องฆ่าบอสเหรออ๋อต้องฆ่าบอสนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราไป warp ไปหาบอสดีกว่าครับ gate เรียบร้อย warp บอส warp บอส warp zone warp zone ครับแล้วก็ไปฆ่าบอสแม่งเลยฮะเรามีของดีแล้ว ตีบอสครับมาบอสอยู่ไหนวะบอสอยากจะฆ่ามานานแล้ว Pupaup minion หวัดดี Pupaup minion น้อยลงข้างล่างกับล็อบบี้ลงล่างดิรออะไรเราพ่อตัดริบบิ้นหรือไงฮะ โอ้ shit man หวัดดีจ้า วัด เฮ้ยโกงอ่ะไอ้ Pupaup Pupaup แบกได้ปะ เอาแบกได้เว้ย เดี๋ยวเราหาดาบที่แรงสุดก่อนครับอันนี้ล่ะไอ้ damage 6-8 ถอยบ้าเอ้ย อันนี้ครับ เท่าไหร่วะ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวขอดูราคาไม่ใช่ราคาดิ damage อันนี้ก่อนฮะ14ถึง18นี่พอใช้ได้นะ Easy Quest Damage IX Damage 10อันไหนดีวะ อันนี้ก็ใช้ได้ครับคุณผู้ชมครับแล้วธนูอะ เราใช้แม่งทั้งหมดเลยฮะแต่ว่าเราไม่มีชุดเกราะตอนนี้เดี๋ยวเราต้องทำ quest ก่อนฮะ สะทุนมากเลยเนี่ยแม่งไม่เดี๋ยวพึ่ง แม่งเราไม่มีลูกธนูเดี๋ยวแอดมินหรือว่าเราหยิบไม่หมดเราหยิบมาหมดแล้วนะ ผมหยิบหมดแล้วนะขอโทษเถอะ แล้วตีมันกระเด็นบ้างวะอ้าวตายห่าเลยครับแม่งโอ้ my goodness โอ้ยเดี๋ยวแอดมิน เราจะทำ quest แล้วชุดเกราะยังไงดีครับผมนะครับเดี๋ยวโอ้โหแม่งเอ้ยนี่ครับ แม่ ทำ quest หรือว่าบัตรออนไลน์เอาไปแลกได้วะเดี๋ยวขอดูหน่อยฮะบัตรออนไลน์แลกได้ปะ ออนไลน์บล็อกแม่งไม่ได้ก็มาเปิดนี่แม่งเล่นเลยผมไม่ทำ quest เลยฮะ เอ้ยจะไปสู้กับบอสสักหน่อยฮะเปิดกล่องเล่นๆดีกว่าฮะ ปึ๊บได้เลยฮะชุดกรอบ armor อะไรไม่รู้โอ้โหเกราะมันมากมายเลยครับผมคุณผู้ชม มากมายจริงๆฮะ ฮีโร่ออนไลน์เอาใส่ก็ใส่ว่าเราเปิดอันนี้ใส่ดีกว่า protect ไม่เอา จะเอาแค่นั้นก็พอแล้วชุดเกราะครับผมนะครับซึ่ง protect 10x10 นี่โคตรเยอะเลยฮะนะครับโอ้คุณพระ ออเคต้าเลยครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเป็นกล่องชุดเกราะแทนนะครับเราจะได้ใส่แบบดูดีมีออร่าหน้าไม่หมองนะฮะ เดี๋ยว รับชุดเกราะไม่ได้ฆ่าบอสไม่ได้ เอาปุ๊บ ฟึบฟึบนะครับเรากากเกินไปฮะเอามาให้หมดครับ <laughs> แลกขอเสื้อทีนี้ขอเสื้อขอแบบว่าไม่ซ้ำกันเลยฮะ แบบไม่ซ้ำนะขอแบบไม่ซ้ำต้องไม่ซ้ำระดับริวเลยฮะระดับริว TH28 โอ้เยี่ยมบูสออนไลน์ครับ เดี๋ยว ขออะไรได้อะไรได้อะไรได้อะไรต้องไม่ซ้ำนะระดับริวแล้วนะ โอ้โหบ้าเอ้ยเนี่ยฮะ เฮดออนไลน์ตอนแรกอ่านว่าฮีโร่ออนไลน์ห้ามจำหน่ายด้วยนะฮะโอ้เพราะว่ามันเป็นของที่แบบสะสมไง อย่าเอาไปขายผมอาจจะโดนแอดมินตบกระบาลหัวแตกได้นะฮะ แม่ เอ้ยใช้ได้ดวงยังขึ้นอยู่ดวงยังขึ้นเอ้ยดวงยังขึ้นอยู่นะครับขอกางเกงครับโอ้โหขอกางเกงครับ กางเกงกางเกงโอ้โหชุดเกราะ คุณพระไม่ได้อยากได้เลยของเกงครับทีนี้นะครับชุดเกราะเราจะได้เต็มฮะจะได้ดูดีมีออร่า โถยบ้าเอ้ยนี่ฮะขอลองหากางเกงก่อนได้มาแล้วเว้ยโอเคผมแล้วผมก็ได้ดาบนี้มาด้วยครับ ซึ่ง damage มันขึ้นว่า 25.75 ผมนะอาจจะเป็นอะไรที่โหดอยู่พอสมควรเลยนะฮะเกตครับอุ้ย เกตจ้ะโอเค PVP ตอนนี้ปิดอยู่ครับผมไม่เป็นไรครับแล้วก็ไป warp zone ฮะ เกือบลืมไปแล้วว่าฉันเคยเล่นเซิร์ฟนี้มาก่อน <laughs> เอาละไปฆ่าบอสไอ้มินนี่กระโหลกกระรามาม่าปลากระป๋องกันดีกว่าครับ แม่กล่องสุดท้ายแล้วเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ดาบครับผมอีของฟรีห้ามจำหน่ายคนไหนจำหน่ายโทษยึดของฮะ ยึดไปเลยเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่ขายอยู่แล้วนะครับโอเค ของฟรีไม่ต้องขายผมคนไม่ซื้อหรอกนะฮะวงเล็บมั้งนะครับโอเค วัดดีจ้า ติดไฟ red rose red rose ไอ้ตีตัวนี้แล้วมันจะ drop ปะวะ red มันจะ drop ให้ผมไหมเนี่ย มาสิมาสิเอาคาซาเซโมเอาคาซาเซโม อันนี้ก็ได้ครับ มาอย่างนี้ครับมาดิครับมาสิครับโอ้ยอะไรกัดผมเนี่ยไอ้เลือดไอ้ตัวพวกนี้มันจะมีเลือดทั้งหมด100ผมก็1ตัวนี้ตีประมาณ 5-6 ทีได้ครับผมนะครับโอ้จะตายแล้วเว้ย เดี๋ยวดิบวก9ดาบบวก9เราจะดีไหม โอ้โหเดี๋ยวเอาอันนี้แทนไหมอุ้ยจะตายแล้วเนี่ยโอ้เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวอุ้ยตายแล้วเว้ย เราตีพวกนี้เราไม่น่าจะได้อะไรให้ผม back ก่อนเลยฮะ เดี๋ยว เกตอีกรอบครับแม่ง warp zone ฮะ มาตรงอะไรดีวะ warp ตีบอสครับตีบอสเหมือนเช่นเคยนะฮะแล้วก็ไปที่ แล็กนาลอสไฟเออร์ Dark นะ Dark King อันนี้แน่นอนบอสตัวนี้แน่นอนที่ตีแล้ว drop ชุดแน่นอนเอ้ยให้มันติดยามุมกันครับนี่อย่างนี้อย่างนี้ดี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  อ้าวไม่ใช่บอสเหรออ้าวลาก่อนในน้องชาย เดี๋ยว โอ้ shit man นี่ครับแล้วก็มี Royal Games ครับ Royal Games เอาไว้ทำอะไรวะเดี๋ยวเราขอค่านี้แป๊บนึงครับนี่เหรอบอสอ่ะนี่ใช่ไหมเจ้าจงบอกข้าที ใครงามเลิศในปัตตภีตายไปกากเอ้ย ตายแล้วเหรอ เดี๋ยวมันตายง่ายขนาดนี้เลยเหรอไม่น่าใช่มั้ง ไม่น่าใช่มั้ง ติดไฟครับ <laughs> เอา skeleton เอาบ่ เอาบ่ฮะเอาบ่ฮะให้มันติดไฟตายดีกว่าครับเดี๋ยวก็ตายแล้ว5 4 3แอดมินเดี๋ยวอยากติดไฟแม่นบอเนี่ย <laughs> กลับ spawn ครับ เราไปดูทางด้าน quest กันดีกว่าฮะอีกรอบหนึ่งครับผมนะครับซึ่งเห็นแอดมินบอกว่ามันในตัวผมเนี่ยมี quest เติมด้วยนะครับ quest เติม ไป เฟิบแดกกันนะเอ้ยกินก่อนครับผมรับประทานก่อนพูดจาให้เพราะนะฮะจะได้น่าฟังนะฮะ โอ้ shit man จริงๆด้านหน้าจะมีบอกครับผมว่าทำ quest แล้วก็ได้อะไรนะฮะ ชุดเกาะ อันนี้เหรอ โอ้โหบ้าแค่นี้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเริ่มทำจากนี้ดิ อ๋อเนี่ยครับเดี๋ยว อ๋อต้องไม่เอาชุดหนังนี้มาก่อนนะผมโอเคเดี๋ยวผมจะทำ quest ให้ดูหน่อยเลยกันนะครับผมแต่ว่าเราจะงดมินิเกมไปนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะเนิ่นนานเกินไปนะฮะโอเค เราไปรับของฟรีนะผมโอเคฮะคุณผู้ชมเจอกันฮะเดี๋ยวของฟรีมันไม่แจกชุดหนังว่ะ <laughs> สำหรับคนที่จะเอาชุดหนังครับผมก็ ไปหาค่าวัวแล้วก็ craft กันมาเองแล้วกันนะฮะผมโอเค สามารถซื้อฉายาได้โดยทับ NN ครับ NN จริงหรือเปล่าทำให้ผมไม่ได้ What the fuck ตอนนี้ผมก็ขอของจากแอดมินมาแล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้วฮะนะครับเราเป็นสายขอครับเนี่ยโอเค ขอบคุณครับ บางคนนี่ด่าโหยริวแม่งไม่ขอบคุณเลยว่ะเนี่ย นะครับ ฝึกวางไปฮะเอ้ยอะไรวะ รู้ซะบ้างรู้ซะบ้างฮะโอเค วางไปครับ1ชิ้นครับ2ชิ้นฮะ แล้วก็3ชิ้นครับ เอาเดี๋ยว4ชิ้นฮะโอเคแล้วก็ได้มาประมาณนี้ผมจากนั้นก็นำมาวางตรงนี้ใหม่ครับนะฮะจริงๆเราต้องนำเหล็กมานะครับแล้วก็มาแลกเป็นอันนี้ครับซึ่งมันจะลำบากนิดนึงเนี่ยผมแล้วก็ผมทำ quest อันนี้ไปเรื่อยๆกันครับนี่คือวิธีการนำ quest นะฮะ หลายๆคนคงรู้ดีมันคงง่ายมากอะนะฮะ ง่ายสัตว์รัสเซียแน่นอนฮะ ทำไมง่ายนี่ให้ตบหัวเลยนะครับตบหัวแอดมินนะฮะอย่าตบผมนะฮะผมกลัวนะครับ โอ้โหเดี๋ยวอันนี้ยากกว่าเดิมอีกหาเพชรนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะครับผมเอาวางไปครับแล้วก็เพชรวางฮะ เอาเดี๋ยว เอาเพชรวางแต่ว่าไม่ได้เอาของมาสวยบ้าเอ้ยนี่ครับ มาฮะ ฟืบเรียบร้อยครับ แล้วก็อันนี้ นะครับ ชึบนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ได้ดูผมเล่นมินิเกมก็ไม่เป็นไรนะผมไปเจอกันนอกรอบนี่อาจจะมาเล่นมินิเกมได้เนี่ย <laughs> อ้าว วิธีการหา Royal Game Out นี่คือวิธีการบอกครับผมหายังไงครับหาได้จากการปราบบอสระดับยากบอสที่ drop ได้แก่ Dark King Boss นะครับก็คือบอสที่เราไปฆ่าเมื่อกี้เนี่ยผมซึ่งผมไม่รู้นะว่าใช่บอสจริงหรือเปล่านะครับ เฮดอะไรเอามาทำไมวะ อันนี้ก็วางไปให้ผมแล้วก็จะได้ชุดที่แบบว่าดูดีมีออร่าหน้าโคตรหมองครับ ทำไมหน้าหมองอะล่ะไม่รู้ว่าผม ไปถาม ถาม Rivth28 เอาแล้วกันนะครับผมเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับผมใส่เลยฮะ เดี๋ยวขอนำชุดไอเฮดออนไลน์พวกไอออนไลน์ทั้งหลายนี้ไปเก็บก่อนฮะ แม่งรกไปหมดเลยฮะ เก็บไปของกาก Pupaup เรายังเอาไว้อยู่นะครับกากเก็บไปกากเก็บไปนะฮะ ฟึบเก็บให้หมดไอชุดเพชรเนี่ยเราใส่ชุดทองนะครับเราใส่โหด เดี๋ยวหมวกของกษัตริย์แห่งอารีนาโอ้ อารีนาที่มี PB มีฮอนด้วยปะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยนั่น Garena นะครับโอ้โหเล่นมุกอะไรวะ โคตรเกรียนเลยว่ะนะครับเราไม่มีลูกธนูอ่ะ แอดมินขอลูกธนูทีครับ <laughs> ขอเป็นว่าเล่นเลยนะฮะอันนี้คือแบบว่าเราเอามาให้รีวิวครับผมแต่ว่าพอจบคลิปนี้ก็ให้แอดมินเอาคืนไปแล้วนะครับนะครับคนอื่นอย่าขอฮะอาจจะโดนกระทืบได้ครับ พับเกตอีกรอบหนึ่งครับแล้วลองไปฆ่าบอสไอ้คไนดูฮะ warp zone ครับ ไม่เอาดีกว่าอ้าวเรามาไหนวะเนี่ยมาห้องกิจกรรมเฉยเลยอะ back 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 อย่างนี้ต้อง back เรียบร้อยครับแล้วก็ไปที่ตีบอสฮะ แล้วก็ อันนี้ตัวอะไรอยากรู้จัง อยากรู้เนี่ย ได้เลยเว้ย เอ้ยมันยังตีเข้าอยู่เลยอะเอาโอ้ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นี่คนดีไงคนดีก็รู้อยู่ใช่ไหมล่ะครับ ไม่ลงมาละ ทีนี้มันก็ลงมาหาเราไม่ได้เลยครับเราอยู่ในนี้ครับ เอาเอ้ยลงมาได้ไงวะมันผลักกันมาครับคุณผู้ชม ด่าผมครับอีอีด่าผมครับอีอีด่าผมครับอีอี ด่าผมครับอีอีไอ้ดาบนี้มันเหมือนจะโหดนะ มันมี speed บวก jump ไม่มันตายได้เหมือนกันนี่หว่าครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ของมันค่อนข้างที่แบบว่าจะไม่ค่อยอะไรวะ ไม่ค่อยเกรียนจนเกินไปครับผมถือว่าโอเคอยู่นะเฮ้ยได้ชุดเกราะไอ้นี่มาแบบบอสอะนี่ครับ ได้ชุดเกราะบอสมาโอเคผมนี่ก็คือคร่าวๆของเซิร์ฟเวอร์ Pupaup เนี่ยผม <laughs> โอเคผมก็สำหรับวันนี้นี่ผมไม่มีอะไรแล้วผมไปเจอคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีสวัสดีเจ้าโจ้ครับผมเนี่ยขอบคุณที่รับชมมากๆเลยนะครับผมสวัสดีครับผมจะพูดไวไปไหนวะโอเคไปแล้วฮะ bye จ้า ไปแล้วไปจริงๆแล้ว